ก่อนการรายงานยอดขายรถยนต์ในไทยที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ เราไปดูข้อมูลความนิยมในกลุ่มปิกอัพสำหรับตลาดในแอฟริกาใต้พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ว่าจะมีความแตกต่างจากเมืองไทยอย่างไร โดยในกลุ่มหัวตารางถือว่ามีความนิยมใกล้เคียงกับคนไทยนะครับ โดยในเดือนดังกล่าว ค่ายรถที่มีการขายสูงสุด รวมรถยนต์ทุก segment จะเป็นทางด้านโตโยต้า โฟล์คสวาเกน และซูซูกิตามลำดับ ทางด้านความนิยมรถปิกอัพขนาดหนึ่งตัน พฤศจิกายนในแอฟริกาใต้ ไปเริ่มจากอันดับสุดท้ายกันก่อนนะครับ นั่นคือกระบะจีน Great Wall P Series จำนวน สองร้อยแปดสิบ คัน ลดลงจากปีก่อน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ หก คือ Volkswagen Amarok สามร้อยสามสิบเจ็ด คัน ติดลบ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับ ห้า จะเป็น Nissan Navara สามร้อยสี่สิบสี่ คัน ลดลง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ ได้แก่กระบะจากอินเดีย มหินทราสกอร์ปิโอ จำนวน หกร้อยเก้าสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน อันดับ สาม คือกระบะ Isuzu D-Max หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คัน ยอดพุ่งจากอันดับ สี่ พอสมควรนะครับ โดยมีการเติบโตขึ้นจากปีก่อน หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง คือ Ford Ranger สองพันสองร้อยสี่สิบแปด คัน เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าขายดีกว่าเมืองไทยนะครับ ที่ตอนนี้ทำตัวเลขได้ไม่ถึง หนึ่งพัน คัน และกระบะยอดนิยมอันดับหนึ่ง ได้แก่ Toyota HILUX สองพันเจ็ดร้อยสอง คัน ลดลง สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขายสะสม สิบเอ็ด เดือนแรกของปี Toyota HILUX มียอดมากถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คัน ถัดมาจะเป็น Ford Ranger สองจุดสาม หมื่นคัน อันดับ สาม Isuzu D-Max ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คัน อันดับ สี่ Mahindra Scorpio ทำได้เกือบ แปดพัน คัน อันดับ ห้า Nissan Navara จำนวน ห้าพันสองร้อยยี่สิบ คัน อันดับ หก Volkswagen Amarok ทำได้ สามจุดหก พันคัน ส่วนอันดับสุดท้าย Great Wall P Series มียอดสะสม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ คัน ในตลาดนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ นั่นคือ All New Mitsubishi Triton ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรใหม่ แต่ตลาดนี้จะมีเพียงรุ่นเทอร์โบเดี่ยวเท่านั้น และยังมีกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งานติดตั้งในตัวเริ่มต้น นั่นคือกำลัง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร แต่มาเร็วตั้งแต่ หนึ่งพัน รอบ ลากยาวไปถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด จับตามว่าจะมีเสียงตอบรับจากลูกค้าในแอฟริกาใต้อย่างไร ทิ้งท้ายด้วยยอดขาย เอส ยู วี พื้นฐานจากกระบะ ตามข้อมูลจะมีการเปิดเผยทั้งหมด สอง โมเดลนะครับ เจ้าตลาดจะเป็นทางด้าน Toyota Fortuner แปดร้อยเจ็ดสิบสอง คัน มียอดสะสม สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม คัน อันดับ สอง จะเป็นทางด้าน Ford Everest สองร้อยแปดสิบสอง คัน การขายตลอดทั้งปีอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด คันนั่นเองครับ